โดนล่วงละเมิด
<laughs> ทางเพศโอเคโอเคโอเค
โดย ทางเพศโดยผู้ชายคนนั้นเรื่องราวมันเป็นไงสามารถเล่าได้
อืม ถูกเขากระทำทางเพศกับเรา มันเป็นคำว่าสูญสิ้นความเป็นคนจริงๆในตอนนั้นอะตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเราแบบไอสัตว์มาดิวะ
การที่เราจะมี sex กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคนนั้นต้องเป็นคนยังไง
เย็นดุด้วยก็ดีเฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับและนี่คือรายการเรื่องบนเตียงระเบียงก็นับรายการที่เราจะมาพูดกันบนเตียงเกี่ยวกับเรื่อง sex นะครับว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว EP นี้นะครับเราจะ แปลกกว่าทุก EP เพราะว่าเรื่อง sex เนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนฉะนั้นมันจะไม่ได้มีแต่ผู้หญิงวันนี้เราจะพาผู้ชายหนึ่งคนมาครับซึ่งเขาอาจจะถูกใจสาวๆแหละเพราะว่าเขาเคยเล่นซีรีส์มาก่อนนะครับเป็นซีรีส์ที่ดังในช่วงหนึ่งเลยแหละงั้นขอเชิญเลยดีกว่าครับพี่ฟลุคครับ
เย้สวัสดีครับ
อันนี้
อ๋อ <laughs> ไม่เตรียมเลย
แหม
สวัสดีครับฟลุคธีรพัฒน์ครับปัจจุบันก็เป็นนักแสดงทำงานเบื้องหลังบ้างเล็กน้อยเป็นฟรีแลนซ์เขียนบทอยากก้าวเป็นผู้กำกับให้ได้อยากแบบทำหนังของตัวเอง
พี่เรียนด้านนี้มาโดยตรง
เราเรียน การแสดงและกำกับการแสดงของ ละครเวทีมา
โอเคครับเราจะมีกฎข้อหนึ่งของการขึ้นมาบนเตียงนี้ก็คือทุกคนที่ขึ้นมาบนเตียงนี้จะต้องเปิดเผยเปิดอกเปิดใจเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
sex ที่ผ่านมาทั้งหมดโอเคไหมครับ
โอเคครับ
จับมือ
จับมือครับ
ขอถามคำถามพื้นฐานของเรื่องเกี่ยวกับ sex ของพี่ฟลุคก่อนว่ามี sex ครั้งแรกเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่
sex ครั้งแรกของเราคือเราจะขอแยก part ก่อนว่า sex ครั้งแรกเนี่ยเรานับกับแฟนเนาะแต่ว่าจริงๆก่อนนะเรามีเหตุการณ์ที่เคยโดน abuse มา ตอนเด็กกว่านั้น
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมีเล่าในรายการเนาะ
ใช่ใช่ sex ครั้งแรกของเราคิดว่าตอนประมาณแบบ15-16ประมาณเนี้ยจริงๆมันธรรมดานะมีแฟนทั่วไปแล้วก็เขาก็อยู่คอนโดใกล้ๆกับเราโทรไปมาหาสู่เนี่ยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ไปห้องเขาเหมือนดูหนังอะไรสักอย่างด้วยกันแล้วก็แบบ ไปเลย <laughs> อยู่ดีๆก็ไปมีอะไรกันแล้วก็เป็นครั้งแรกของเรา
โดยที่ไม่รู้ ใครเริ่มก่อน
จำไม่ได้แล้วมันคือมันเปิดโลกเรามากเลยเว้ยเราผู้ชายทุกคนน่าจะเป็นก่อนที่จะมี
จำไม่ได้นะ
sex ครั้งแรกเราจะมีจินตนาการอะไรบางอย่างอยู่ในหัวมันจะแบบว้าวมันจะรู้สึกหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
เหมือนดู AV อะไรอย่างงี้
มันจะแฟนตาซีแบบญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าพอมาเจอของจริงเราก็รู้สึกแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอ๋อมันเป็นแบบนี้
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ดี
ดีนะสำหรับเราก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่าง
แล้ว ถ้าให้เทียบกับการมี sex ในปัจจุบันเนี่ยพี่มองว่ามันแตกต่างกันไหมเราเติบโตมากขึ้นมันมีอะไรที่มันแตกต่าง
เราไม่รู้สึกต่างอะไรจากการแบบมี sex ก่อนหน้าเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบเราเรียนรู้ที่จะมี
อืม
sex กับแฟนยังไงหรือว่ามี sex กับคนอีกคนนึงยังไงให้ comfort กันและกันมากขึ้นมันเป็น
อืม
activity หนึ่งที่ทำร่วมกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่มองเรื่อง sex เนี่ยเป็นเรื่องของความสนุกหรือความรักมากกว่ากัน
มันควบคู่กันนะคือมันไม่ได้ว่ามันต้องขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจำเป็นต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่ามันสามารถ
อืม
separate กันได้ด้วยซ้ำในบางทีเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มัน ก็แค่มี sex กันอย่างเดียวมันก็เป็นความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งซึ่งเราก็ไป judge มันไม่ได้ว่ามันผิดหรือถูก
อืม
แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันมีความรักไปด้วยแล้วก็มี sex กันไปด้วยมันก็เป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะมันไม่แปลกมันไม่
อืม
อะไรมันแล้วแต่ว่า condition ของแต่ละคู่เป็นยังไงมากกว่ามันเป็น activity หนึ่งอ่ะเราแต่งใจทำร่วมกันไหมถ้าอยากทำก็ทำสำหรับเราเรามองว่ามันเอ้ยมันสนุกแล้วเรามีความสุขที่ได้ทำมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ
อืม อืม
เราชอบแต่ถ้าคนไม่ชอบก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่
อืมก็เป็นเรื่องของเขาก็เป็นสิ่งของเขาอืมแค่อย่ามาจัดคนอื่นก็พอ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่า เข้าไปในการเล่นซีรีส์วายได้ยังไงอะไร
ไป cast สิครับคุณ
เอาเข้าไป cast
<laughs> ใช่ สำหรับเราคือเรา lucky มากเราได้ไป cast บทที่เป็นแบบตัวเอกเลยแล้วก็ ดันได้
<laughs> แล้วการที่เราไปเล่นซีรีส์วายอย่างเงี้ยมันส่งผลต่องานต่อๆไปไหม
จริงๆแล้วมันส่งผลไหมมันไม่ควรจะส่งผลแต่ว่าในประเทศเรามันยังติดภาพลักษณ์อันนั้นอยู่มันเหมือนแบบการสร้างคู่พระนางมาตั้งแต่สมบัติเมธานีณเดชน์คู่กับยาย่าอะไรเงี้ยกับซีรีส์วายเรามันก็ส่งผลคนหลายๆคนก็จะรู้สึกว่า
อืม
คนนี้ต้องจิ้นกับคนนี้ต่อไปนะคนนี้ต้องจิ้นกับคนนี้ต่อไปนะถ้าเราย้ายมาย้ายเรือ
อืมย้ายเรือ
ย้ายคู่ย้ายเรือไปมันก็แบบเป็นการทรยศการจะลบภาพ character ที่มันชัดเจนและรุนแรงระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีความเป็น gender แฝงอยู่ในนั้นพอเราไปรับบทที่เฉยๆทั่วไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะลบภาพอะไรอย่างนั้นได้
มันส่งผลต่อชีวิตจริงไหม
มันก็คงส่งผลแหละแต่แค่เรารู้สึกมันส่งผลเล็กมากกับเราอะเรารู้สึกว่าไม่ผิดที่คนจะจับเราไปจิ้นกับคนนู้นคนนั้นคนนี้มันเหมือนเราแต่งนิยายโดยการแบบ
อืม
inspiration จากคนสองคนมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ส่งผลต่อเรา
อืม อืม ที่จริงแล้วคือพี่ชอบผู้หญิงใช่ไหมหรือพี่ไม่ได้ปิดกั้น
เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องชอบแค่ผู้หญิงเราชอบคนได้เยอะมากคือเราเคยรู้สึกว่าผู้ชายหล่อคนนี้ดูดีอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกนั้นแต่แค่เรารู้สึกว่าในเรื่องบนเตียงเรารู้สึกว่าเราชอบกับผู้หญิง
อืม อืม คือถ้าพูดถึงเรื่องรูปพรรณสันฐานนะจะเพศอะไรมันดูดีได้ทั้งนั้นนะเออ
ใช่ใช่ใช่มันสเปคเราได้อะ
อ่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องบนเตียงเรื่องมี sex กันอะไรเงี้ยอยากเป็นผู้หญิงมากกว่า
ใช่เรารู้สึกว่าเราชอบสัมผัสผู้หญิงมากกว่า
อืม ถามว่ามี sex กับผู้ชายได้ไหมก็น่าจะไม่ได้
อาจจะได้ก็ได้นะไม่รู้อ่ะเรารู้สึกว่ามันแบบ
ในอนาคต
มันก็คงเป็นกำแพงกำแพงหนึ่งของเราสักวันหนึ่งก็แค่ก้าวข้ามไปอ่ะไม่เหมือนคนจะสักอ่ะ
อืม
คือถ้าสักแล้วแม่งมันก็สักเลยอ่ะ
เพศมันลื่นไหลได้นะแบบว่าตอนนี้เราคิดอย่างนี้ในอนาคตในอีก10
ใช่
ปีข้างหน้าเราอาจจะคิดแบบอื่นก็ได้
ใช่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 
โอเค อยากย้อนกลับไปในเรื่องเกี่ยวกับ การที่โดน
อืม
ล่วงละเมิด
<laughs> ทางเพศโอเค
โดยทางเพศโดยผู้ชายคนนั้นเรื่องราวมันเป็นไงสามารถเล่าได้ไหม
อืม ก็จริงๆเรื่องมันเกิดตั้งแต่สมัยที่เราเรียนแบบมัธยมอยู่ตอนนั้นเรียนโรงเรียนประจำซึ่งมันเป็นโรงเรียนประจำที่แบบกึ่งระบบทหาร ก็คือแบบแบ่งชนชั้นวรรณะชัดเจนมากเลยคือโดนสั่งอะไรก็ต้องทำอะไรยอมหมดเลยซึ่งแบบ
อื ม สั่งอะไรมาต้องยอมต้องทำ
มันเกิดขึ้นตอนเราอยู่ประมาณแบบ จำไม่ได้ม.ต้นเลยมั้งซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ม.ปลายเขาก็มาข่มขู่เราอะไรหลายๆอย่างมันเป็นคำว่าสูญสิ้นความเป็นคนจริงๆในตอนนั้นนะคือเราเคยโดนแบบจับหัวโขกกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราตอบโต้อะไรไม่ได้เลย
เขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเขามีเหตุผลไหมว่าแบบมาทำทำไมอะไรเงี้ย
เราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่คิดอยากเข้าใจด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นความบ้าอำนาจของคนที่มีวุฒิภาวะเด็กอายุ18
อืม
17 18คนหนึ่ง ที่แบบ มีอำนาจ สูงสุดในโรงเรียนและสามารถทำอะไรรุ่นน้องก็ได้โดยที่ไม่ผิดเลยกับรุ่นพี่คนเนี้ยเขาทำกับเด็กอีกแบบ
อืม
เราว่าเป็น10เลยเว้ย
อืม
ใช่แค่รุ่นเราก็ไม่ใช่เราแล้วอะมีเยอะกว่านี้มากมีการทำร้ายมีการข่มขู่จนกระทั่งแบบเราต้องยอมแบบ ถูกเขากระทำทางเพศกับเรา
คือเขาเป็นนักเลงเป็นหัวโจกอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขามีความต้องการทางเพศกับผู้ชายด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่คือเราบอกไม่ได้หรอกว่าเขาเป็นเกย์หรือว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นเพศอะไรแต่ว่าในสังคมปิดมันเหมือนสังคมคุกอะเรารู้สึกว่าเราจะโอเคถ้ามันถูกกระทำโดยสมยอมคือมันก็มีเพื่อนเรามันก็มีผู้ชายบางคนที่เป็นเพื่อนเราแล้วก็คบกับคนที่เป็นกระเทยคนที่เป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติเราขอใช้คำแบบเรียกสรรพนาม
อืม
ว่าแบบเกย์ตุ๊ดกระเทยนะเพราะเราไม่ชอบคำว่าเพศที่1เพศที่2เพศที่3
อ่า
เรารู้สึกมันเป็นลำดับเกินไปเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับหลายๆคนแล้ว
โอเค
แน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเพราะเราเป็นผู้ชายเราโดนแบบความเป็นแบบ
อืม
toxic masculinity อ่ะมันแบบ
อ่า
มันกดทับเราอยู่ให้เราไม่กล้าพูดซึ่ง
อ่าห้ามร้องไห้
จริงๆ ใช่ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้เราเพิ่งมากล้าพูดจริงๆประมาณแบบปี2ปีที่แล้วเองนะ
อืม
คือเมื่อก่อนนั้นเนี่ยไม่เคยมีใครรู้เลยว่าเราเคยถูก abuse มาก่อน
อืมอะไรที่ทำให้เรากล้าออกมาพูดเรื่องนี้
เรารู้สึกมัน toxic มันเป็นการกดทับของแบบสังคมชายเป็นใหญ่แหละเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบผู้หญิงเท่านั้นที่โดนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีผู้ชายที่โดนเหมือนกันนะแล้วผู้ชายเหล่านั้นอ่ะ ไม่กล้าแสดงออกเราแค่อยากแบบเป็นเสียงเสียงหนึ่งก็ได้ที่บอกว่าเฮ้ยพูดออกมาเหอะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะเว้ยการที่เราโดนอะไรแบบนี้มามันไม่ถูกต้อง
อืมความผิดไม่ใช่เราด้วยซ้ำ
ใช่มันเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนละคนไปเลยเอาจริงๆมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ
อืม อ่า
<laughs> คือเรารู้สึกว่าเรามันทำให้เราสนใจในเรื่องเพศมากขึ้นมันคือการนอนร้องไห้และคิดตกตะกอนอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลายแบบนักเรียกร้องคนนึงเรากล้าที่ออกมาพูดอะไรเพื่อสังคม
อืม ตอนนี้พี่ผ่านก้าวผ่านมันมาได้แล้ว อืม
ก็ยังมีฝันร้ายบ้างแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ ผ่านมาแล้วแล้วมันก็เป็นอดีต
จากเหตุการณ์ที่เราโดนล่วงละเมิดตอนเด็กตอนนั้นน่ะกับผู้ชายเนี่ยทำให้มันมีกำแพงการมี sex กับผู้ชายไหม
สำหรับเราไม่ใช่กำแพงการมี sex แต่เรารู้สึกว่าเป็นกำแพงในการอยู่ในสังคมมากกว่าคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนกลับไปบ้านเราระแวงพ่อตัวเองเรามีความระแวงกับผู้ชายหลายๆคนขึ้นมหาลัยอะไรเงี้ยก็ยังมีอาการแบบอย่างนี้อยู่การโดนผู้ชายกอดจากข้างหลังสำหรับเรามันคือแบบสะดุ้งเหมือนกันนะกระทั่งชื่อของคนคนนั้นอะถ้าเราได้ยินชื่อนี้คือ กลัวเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดีไปแล้วอะชื่อมันยังคงแบบ
อืม
trigger เราอยู่ตลอดเวลา
เราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอยู่กี่ปี
พอสมควรเลย
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นกับเราเปลี่ยนไปคนนู้นเปลี่ยนไปคนนี้เปลี่ยนไปคนนั้นคนนั้น จนถึงปีนึงเราต่อต้าน เราแบบ เราไม่เอาเรา
อืม
ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมมึงแล้วอ่ะกูจะต่อยมึงอ่ะแม่งก็หนีไปแบบจนใช่ใช่คือวันที่เราลุกขึ้นสู้อ่ะเขาแบบ
หนีเลย
เขาเดินหนีไปเลยเว้ย แล้วสุดท้ายแม่งก็ไปถามเพื่อนเราเราจนตอกแล้วอ่ะเราแบบเราไม่เอาอีกแล้วอ่ะตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะเราแบบไอสัตว์มาดิวะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องของการแสดงออกอ่ะเราทำไปแล้วแต่เรื่องของจิตใจอ่ะเราผ่านมันมาได้ยังไง
จริงๆการได้แบบเห็นคนอื่นที่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมามากขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย กูมาทำอะไรอยู่วะ
อืม
พูดสิพูดสิเป็นอีกหนึ่งเสียงสิวะเราจะเก็บมันไว้ทำไมเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะมันก็เป็นเหตุผลให้เราแบบกลายเป็นคนหนึ่งที่พูดแหละ
อืม ประสบการณ์ sex ที่ดีกับประสบการณ์ sex ที่แย่อยากพูดเรื่องอะไรก่อน
เอาเรื่องแย่ก่อนเพราะมันมาตรงนี้เรื่องแย่เราก็คือการ
โอเค
abuse ของเราแล้วก็มีเรื่องของการที่แบบเราเคยเมาแล้วก็โดนลักหลับจากผู้ชายอีกเหมือนกัน
อีกแล้วเป็นคิดว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงโดนผู้ชายบ่อย
ใช่ จริงๆตอนนี้เราโตมาเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างดูแมนขึ้นมากแต่จริงๆตอนที่เราเด็กกว่านี้เราดูเป็นคนอ่อนแอดูไม่กล้าตอบโต้อะไรอะ
ๆอ่า ผมว่าเรื่องประสบการณ์ sex ที่ไม่ดีของพี่อะแม่งมีเยอะเลย
<laughs> แม่งแบบ
<laughs> บัลเลอร์เลย
กองนะ
อ่ะงั้นเราไปตรงที่มันดีมั่ง
โอเคจริงๆประสบการณ์ sex ที่ดีของเราคือประสบการณ์เราอยากพูดว่ามันคือประสบการณ์มี sex กับแฟนสำหรับเราเคยมี sex ใช้บริการเหมือนกันเป็นการอยากรู้อยากลอง
ไปตีกะหรี่นั่นแหละ
<laughs> ใช่เป็นการไปแบบไปซื้อบริการ
อืม
จากคนที่เขาขายบริการอยู่เรารู้สึกว่ามันต่างกันมากๆเลยเรารู้สึกว่าการมี sex กับแฟนมันมีความสุขมากกว่าเราชอบการสัมผัสที่มันมีความรู้สึกต่อกันอะการแบบได้กอดได้จูบมัน
อืม
comfort ทั้งคู่อะ
อืม
มันรู้สึกปลอดภัยเราเป็นคนที่ชอบแบบเวลามีอะไรกับแฟนเสร็จแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราชอบการกอดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเราทำ activity หนึ่งด้วยกันนะมีความสุขด้วยกันนะ
ก็คือทุกครั้งที่มี sex กับแฟนทุกครั้งนั้นนับว่ามีความสุขแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ในอนาคตเนี่ยการที่เราจะมี sex กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคนนั้นต้องเป็นคนยังไง
เออเป็นคนที่เรารักแล้วกัน แบบ
อืม
ง่ายๆดีกว่าแบบเป็นคนที่รักเราเป็นคนที่เรารัก เย็ดดุด้วยก็ดีเฮ้ย
<laughs> ผมก็ชอบคนเนี้ยดู
เอ้ยชอบเนาะ
มันต้องชอบอยู่แล้ว
เรา
โอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟลุคมากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์สังคมเราเนี่ยมักจะเห็นว่าเพศหญิงเนี่ยจะโดนล่วงละเมิดทางเพศอะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ อืม
ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าเพศอะไรก็สามารถโดนล่วงละเมิดทางเพศได้ทั้งนั้น
ใช่
ก็ดีมากที่พี่มาบอกวันนี้เพื่อที่คนดูเนี่ยจะได้เข้าใจสังคมเรามากขึ้นว่าเอ้ยแม่งมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะแล้วถ้าเราไม่อยากให้มันมีอยู่เนี่ยเราต้องออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงอะไรสักอย่างที่ทำให้สังคมมันดีขึ้นเนาะ
อืม ใช่ๆๆไม่รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนที่ตรงไหนเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรือเป็นเรื่องของ
อืม
ค่านิยมในสังคมแต่ว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันควรถูกเปลี่ยน
อืม
มันไม่ควรมีใครแบบเพศไหนก็ตามใครสักคนที่โดน abuse แล้ว
อืม โอเคงั้นขอบคุณมากพี่ครับ
อืม ขอบคุณครับ
ฝากปิดกล้องหน่อยครับพี่
มาดิ